ที่เราบอกว่าอินนะอัครมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมคนที่ยำเกรงที่สุดคือคนที่เออคนที่มีเกียรติที่สุดคือคนที่ยำเกรงที่สุดก็ตาม แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะให้ความสำคัญกับคนที่มีบทบาทในสังคมไม่ได้ เพราะตัวอย่างจากท่านนบีเองนบีเนี่ยให้ความสำคัญกับบุคคลที่มีบทบาทในสังคมมาก บทบาทด้านการเงิน ด้านสถานะตำแหน่งหน้าที่บทบาทด้านชื่อเสียงเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากบุคคลเหล่านี้ได้ดังนั้นดาอีจึงไม่สมควรที่จะไปมีปัญหากับบุคคลเหล่านี้โดยไม่จำเป็น ไม่ใช่ดาอีบอกว่ามีปัญหากับอย่างโต๊ะอิหม่ามอย่างเป็นใครเนี่ยแล้วไม่ไม่ควรมีปัญหาผู้นำชุมชนอะไรแบบเนี้ย ควรที่จะเป็นมิตรเพราะบุคคลเหล่านี้มีบทบาทในสังคมนบีเนี่ยให้ความสำคัญกับบุคคลเหล่านี้มากตัวอย่างเช่นอบูตอเลบอบูตอเลบเป็นบุคคลที่มีบทบาทโดยเฉพาะเป็นเครือญาติของท่านนบีด้วยนบีเอาใจใส่อบูตอเลบเป็นพิเศษทำไมอะฮะ เพราะอบูตอเลบคือบุคคลที่เอ่อสามารถจะให้คุณกับ การดะวะห์ได้อบูตอเลบสามารถที่จะปกป้องงานดะวะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถึงแม้ว่าแน่นอนอบูตอเลบไม่ประเสริฐกว่ามุสลิมคนใด แต่ใช้บุคคลเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการทำงานศาสนาเนี่ยได้ อันนี้ไม่ขัดกับอายะที่อัลเลาะห์ตำหนิท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับขณะที่ท่านนบีสุเราะห์อาบะซะวะตะวัลลา นบีทำหน้าบึ้งใส่คนที่ ชายตาบอดที่มาหาท่านนบีอันนี้สุเราะห์นี้ไม่ขัดกันนะฮะคือนบีเนี่ยกำลังให้ความสำคัญสาเหตุแห่งการประทานอายะห์ให้ความสำคัญกับกลุ่มคนที่เป็นแกนนำของกุเรชนบีดะว่าเขาอยู่อับดุลลอฮ์อิบนุอุมมิมักตูมเนี่ยมาหาท่านนบีไม่เห็นแล้วก็มาดึงถามท่านนบีบอกว่าช่วยสอนศาสนาฉันหน่อยนบีก็หันไปครั้งที่สองว่าทำหน้าไม่ดีใส่อับดุลลอฮ์อิบนุอุมมิมักตูม นะฮะพอเสร็จแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็ได้ประทานอายะห์ลงมาบอกว่าอาบัสวะตะวัลลา มาบอกว่าให้ท่านนบีเนี่ยให้ความสำคัญกับอับดุลลอฮ์อิบนุอุมมิมักตูมด้วยหมายถึงว่า ถ้าถึงสภาพนี้มีคนที่เป็นมุสลิมแม้เขาจะไม่มีสถานะทางสังคมเนี่ยอันนี้อิสลามสอนให้ให้ความสำคัญกับเขา แต่ถามว่าการกระทำของท่านนบีเนี่ยผิดไหมนบีไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดนะฮะ แต่นบีทำสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วแต่เมื่อมีคนต้องการมาเนี่ยแม้เขาจะไม่มีสถานะเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอันนี้เนี่ยดีกว่า ให้มาสนใจเขาด้วย แต่นั่นเนี่ยย่อมย่อมแสดงออกว่าสิ่งที่ท่านนบีได้กระทำไปตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ที่ดีอยู่แล้วอัลลอฮ์ไม่ได้ตำหนิว่าการที่ท่านนบีให้ความสำคัญกับชาวกุเรชอันนี้ไม่ใช่แต่ให้ความสำคัญกับชาวกุเรช แล้วเป็นเหตุให้ละเลยกลุ่มบุคคลที่เขามาหาท่านนบีโดยไม่มีสถานะในสังคมเนี่ยอันนี้ต่างหากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำแนะนำจากอัลลอฮ์นะครับ นั่นคือการให้ความสำคัญกับบุคคลที่มีบทบาทดุอาที่ท่านนบีขอให้อุมัร ทำไมนบีต้องขอดุอาให้กับ อุมัรอิบนุคอตอบกับอบูญะฮัลให้เข้ารับอิสลามด้วย เพราะสองคนนี้มีบทบาทในสังคม ทำไมนบีไม่ขอให้คนอื่นๆทั่วทั่วไปเพราะหนึ่งในสองคนนี้ใครเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ยถ้านบีบอกอัลลอฮุมมะอาอิซซัลอิสลามบิอะฮัดิอุมารอยน์ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้อิสลามมีเกียรติด้วยกับอุมัรหนึ่งอุมัรใดก็คืออัมรอิบนุฮิชามกับอุมัรอิบนุคอตตอบ อัลลอฮ์ก็ได้ฮิดายะห์ให้กับอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยเข้ารับอิสลาม ให้เกียรติกับอิสลามนั่นเองนั่นแสดงว่าอะไรฮะนั่นแสดงว่าอิสลามจะสามารถมีบทบาทมากขึ้นได้กับบุคคลที่มีบทบาทในสังคม อย่างเช่นที่อุมัรเข้ารับอิสลามเนี่ยก็เป็นความจริงนะครับ ท่านนบีเคยเขียนจดหมายไปยังกษัตริย์และผู้นำต่างๆทำไมต้องให้ความสำคัญกับกษัตริย์เป็นพิเศษ ผู้นำต่างๆก็เพราะผู้นำถ้าหากว่าเปลี่ยนศาสนามาสู่อิสลามอันบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้บุคคลอื่นๆเนี่ยก็เข้ารับอิสลามตามไปด้วยง่าย ไปยิงปืนนัดเดียวเนี่ยได้ทั้งได้ทั้งเผ่าเลยนะครับนบีก็จากตัวอย่างที่ท่านนบีให้ความสำคัญกับบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีมากนะครับและประการสุดท้ายที่จะพูดคุยกันในวันนี้แล้วก็เวลาก็จะหมดแล้วด้วยนะครับก็ผ่านไปเฉยๆเลยนะฮะ เอ่อการเอาใจใส่ต่อสภาพที่แตกต่างของกลุ่มเป้าหมาย อันนี้น่าจะผ่านเพราะเวลาน่าจะไม่พอแล้วให้ มีเวลาประมาณสิบนาทีนะฮะให้เปิดโอกาสให้ ให้ซักถามดีกว่าฮะเผื่อว่าประเด็นต่างๆตรงนี้พี่น้องก็ลองไป ไปอ่านดูเพิ่มเติมนะครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่ละ เอาใจใส่ต่อ สภาพที่แตกต่างของกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ก็เป็นหน้าที่หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากการดะวะห์อย่างมีฮิกมะห์เช่นกัน นะครับดูถึงบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันนี้ความเข้าใจสถานการณ์เนี่ยที่ได้นำเสนอไปแล้วข้างต้นนะฮะ ที่มูอาซอิบนุญะบัลเนี่ยที่ท่านนบีบอกว่าท่านจะไป ดะวะห์กลุ่มชนที่เป็นอาห์ลุลกิตาบเนี่ยควรทำยังไงนบีเขียนจดหมายไปหาชาวคริสต์เนี่ยนบีใช้ สำนวนจดหมายเนี่ยเหมาะกับกลุ่มของชาวคริสต์อย่างไรบิสมิอิลาฮิอิบรอฮีมด้วยพระเจ้าด้วยพระนามของพระเจ้าแห่งอิบรอฮีมทำไมนบีใช้ชื่ออิบรอฮีมอิสฮากและก็ยะกูบ ก็เพราะสามท่านนี้คือบุคคลที่ชาวคริสต์เขายอมรับในตัวตนอยู่แล้วแสดงว่านบีมีฮิกมะห์นบีไม่ได้บอกว่าบิสมิอิลาฮิมุฮัมมัดหรือบิสมิลลาห์โดยตรงเลยหรือบิสมิรเราะห์มานแต่นบีใช้นามพระเจ้าของอิบรอฮีมที่พวกเขายอมรับกันเนี่ยแหละเขาเรียกว่าจุดร่วมนบีดึงออกมานะฮะเหตุการณ์ฮูไดบียะห์เองนบีรู้จักนะฮะคำนึงถึงความแตกต่างรู้จักถึงบุคคลต่างๆแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคม จำเป็นต้องแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในสังคมนี่ไม่ได้ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอาจจะมีปัญหาหนึ่ง เกิดขึ้นในสังคมกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เราเอาเรื่องต่างเก่าๆเอามาแก้ปัญหาอันนี้ไม่ใช่ดังนั้นดาอีจำเป็นต้องมองหรือว่าวิเคราะห์สภาพที่แท้จริงที่เกิดขึ้น สภาพที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในสังคมดาอีต้องเข้าใจ ดาอีต้องรับรู้ แล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นการแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ดังนั้นเนี่ยอุลามะเขาบอกว่าการที่เรารู้ถึงข้อมูลที่ถูกต้องตาม หลักการศาสนาเนี่ยข้อมูลที่ถูกต้องอันนี้การรู้เนี่ย จำเป็นแล้วส่วนที่จำเป็นอีกครึ่งหนึ่งก็คือเข้าใจสถานการณ์ เราก็จะได้รู้อย่างเช่นตัวอย่างนะฮะ อุลามะต่างๆหลายท่านอย่างเช่นอิบนุตัยมียะห์เนี่ยฮะ คือเขามองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงในสังคมคืออะไร เขาแก้ปัญหานั้น และปัญหาสมัยอิบนุตัยมียะห์ไม่เหมือนกับสมัยของมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ มุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเนี่ยถ้าหากว่าท่านใช้เนื้อหาเดิมที่อิบนุตัยมียะห์ใช้เนี่ยไม่สามารถที่จะกอบกู้ เอ่อซาอุดีมาได้ให้พ้นจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์มุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเนี่ยเขาไม่ได้พูดเรื่องเดียวกับที่อิบนุตัยมียะห์พูดนะฮะ แต่มุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบเนี่ยมองสถานการณ์ปัญหาตอนนี้ของสังคมเนี่ยคืออะไรอ๋อปัญหาเรื่องชีริกเขาก็เน้นเรื่องชีริกอย่างมาก ปัญหาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนกับสมัยของอิบนุตัยมียะห์ไม่เหมือนกับสมัยของมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ที่เกิดปัญหาที่เขาประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหามาแล้วปัญหาของปัจจุบันนี่คือปัญหาเรื่องอะไรฮะ ปัญหาหลัก ก็เป็นปัญหาเรื่องของ การที่มุสลิมไม่มีผู้นำเนี่ยแหละฮะ ผู้นำสูงสุดที่เคยมีอยู่ในในในโลกใบนี้เนี่ยปัญหาสูงสุดปัญหาปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่มันตามมาก็คือการที่มุสลิมนั้นไม่ได้ เอ่อไม่ได้รวมตัวกันนี่ก็เป็นปัญหา ที่ยุคหลังจากที่มุสลิมเคยรวมตัวกันแล้วก็มีเสียงเดียวกันเนี่ยพอเวลามันถูกล่มสลายหรือมันจบไปแล้วเนี่ยปัญหานี้มันก็เลยเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยปัญหามันก็ต้องแก้ที่ปัญหาคือทำยังไงให้รวมมุสลิมเนี่ยให้กลับไปเหมือนเดิมบนความแตกต่างที่เกิดขึ้นได้ดังนั้นไดอีก็ต้องเข้าใจนะบางทีเราก็ไม่ได้เข้าใจเองก็ต้องให้อุลามะให้ช่วยเข้าใจ เราก็เข้าใจอะไรนิดหน่อย แต่จำเป็นต้องมองภาพเออรู้ว่ามันปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร บางบางอย่างมันก็อาจจะยังพูดเอ่อตรงๆยังไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ต้องพอจะเข้าใจว่าเออ การขยับเขยื้อนของอุลามะท่านต่างๆในในโลกมุสลิมเนี่ยก็จำเป็นต้องต้องจับตาแล้วก็มองทำไมเขาทำแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่เราเห็นว่าเขามีฮิกมะฮ์เออทำไมทำแบบนี้เราก็ต้องต้องเข้าใจต้องให้เกียรติก่อนในบางอย่างที่มันดูเหมือนฉาบฉวยแล้วเนี่ยมันจะมันจะเป็นผลไม่ดีกับมุสลิมหรือตัวเราเองเหมือนกับที่ท่านนบียอมรับสนธิสัญญาฮุดัยบียะห์ฮะซอฮาบะห์ไม่เข้าใจทำไมนบีทำแบบนี้แต่นบีมองไกลนบีคือจุดดาวะไม่ได้มองแบบว่ามองขาดนะฮะ งั้นก็ต้องให้เกียรติกับบุคคลที่มีประสบการณ์ บุคคลที่มีความรู้บุคคลที่ช่ำชองหรือผ่านสนามการดาวะมาพอสมควรแล้วบุคคลที่มองภาพรวมออกบุคคลที่เราก็ต้องเออให้เกียรติตรงนี้แม้ว่าภาพ ฉาบฉวยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่นะก็ต้องให้เกียรติกันในลักษณะนี้เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยบอกเรามาลักษณะนี้ตลอดนบีทำแบบนี้ซอฮาบะห์ไม่เห็นด้วยนบีบอกคือซอฮาบะห์ยังไม่เข้าใจอะฮะ เขาไม่ได้เห็นไม่ไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับนบีไม่เห็นด้วยกับชาวกุเรชแต่ยังไม่เข้าใจดี ตอนหลังเนี่ยอ๋ออุมัร อุมัรมาเตาบัตตัวเลยนะฮะ ส่วนที่ยาฮูดบียะห์คือแสดงมารยาทอาจจะผิดพลาดไปหน่อยนึงกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาแสดงมาเตาบัตตัวทำความดีเพิ่มแสดงว่านี่น่าจะเป็นบทเรียนสำหรับเออเขาเรียกว่าการมองของเอ่อ ของผู้นำหรือการมองของบุคคลที่มีประสบการณ์มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสถานการณ์นะครับจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยบางทีเราก็แก้ปัญหาอาจจะเป็นเชิงภาพรวมเนี่ยไม่ได้แต่เราต้องเข้าใจว่าเชิง เอ่อเชิงนโยบายหรือเชิงภาพรวมต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรที่จะเราควรจะทำยังไงเราจะไม่ได้เป็นผู้แก้ปัญหาโดยตรงแต่เราควรทำยังไง สำคัญตรงนี้นะผมอยากจะฝากกับพี่น้องในวันนี้ว่าสถานะที่เราจะทำปัจจุบันนี้เราทำอะไรได้บ้าง เราก็ต้องเข้าใจตัวเราทำได้ขนาดไหนถ้าหากเราไปทำเกินหรือว่ามันไม่ได้ใช่หน้าที่ของเรามันเกินของเราไปเนี่ยฮะ มันก็อาจจะเอ่อเกิดปัญหา ตามมาได้ ให้เราดูว่าตัวเราขณะนี้เนี่ยทำอะไรได้ก็ทำเท่าที่เราทำได้ ในขอบข่ายความรับผิดชอบของเรานะครับ อย่างที่นบีท่านต่างๆได้ทำหน้าที่ในการปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในสังคมมีความยืดหยุ่นในการปฏิมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะครับ แล้วก็ตอนท้ายก็เป็นลักษณะของผู้มี ของดาอีผู้มีฮิกมะห์นะครับมีทั้งหมดแปดประการ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีคำถามมา กรณีของหญิงม่ายที่เข้ารับอิสลามมาสิบปีแล้วสามีเสียชีวิตได้ศึกษาซุนนะห์มาเกือบสี่ปีแล้วสองปีหลังศึกษาจากไว้อยากไปทำฮัจญ์ตอนนี้เหลือพ่อสามีคนเดียว ที่เป็นมะฮรอมได้ แต่พ่อสามีเป็นบิดอะห์ อยากทราบว่าควรไปทำฮัจญ์ดีหรือไม่ขอคำแนะนำด้วย ด่วนด้วย ก็ ก็ทำฮัจญ์กับพ่อสามีได้อะครับหมายถึงพ่อสามีก็ถือว่าเป็นมะฮรอมเหมือนกัน เป็นบิดอะห์นี่คือยังไงฮะคือบิดอะห์อาจจะทำบิดอะห์บ้างเข้าใจแบบนี้ใช่ไหมฮะก็ไม่น่าจะทุกอย่างที่แล้วก็ในส่วนของการทำฮัจญ์เนี่ยก็เข้าใจว่าไปด้วยกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ตามส่วนของพ่อสามีทั้งหมดใช่ไหมฮะ ถ้าบอกว่ากุนูตเป็นบิดอะห์นี่ก็อาจจะยังไม่ไม่ถึงขั้นนั้นนะสมมติว่าพ่อสามีกำลังละหมาดแล้วก็ยังยกมือกุนูตอยู่กุนูตก็เราอาจจะเห็นได้ว่าแบบนี้น่าจะถูกต้องกว่า นะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยคืออย่างอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยคือทำตัวอย่างอย่างเรื่องนี้ไว้เป็นอย่างดีเลยอิหม่ามชาฟีอีไปละหมาดที่อิรักนะฮะแผ่นดินที่อบูฮานิฟะห์ได้เสียชีวิตที่นั่นเนี่ยอิหม่ามชาฟีอีไม่ยกมือกุนูตคนถามอิหม่ามว่าท่านทำไมท่านทำแบบนี้ท่านมีทัศนะว่ากุนูตต้องกุนูตไม่ใช่หรือ เป็นซุนนะห์ใช่ไหมฮะซุนนะห์ที่เน้นย้ำให้ปฏิบัติอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าจะให้ฉันขัดแย้งกับบุคคลนี้หรือหมายถึงว่า อบูฮานิฟะห์แม้ท่านจะเสียชีวิตไปแล้วนะแต่ให้เกียรติลูกศิษย์ลูกหาของท่านแผ่นดินที่ท่านอยู่เนี่ย ยอมที่จะไม่กูนูด ยอมที่จะเสียสละเขาเรียกว่าทัศนะของตัวเองเนี่ยยอมลงจากทัศนะของตัวเองเนี่ยปฏิบัติตามทัศนะของอบูฮานิฟะห์ ทั้งที่ท่านท่านเชื่ออีกแบบหนึ่งแสดงว่าอิหม่ามชาฟีก็ก็มองอะไรที่แบบว่าเป็นภาพรวมเหมือนกันนะฮะเข้าใจลึกซึ้งกับสถานการณ์เช่นกันนะครับก็สามารถไปทำฮัจญ์ได้ครับแล้วก็ควรที่จะรีบไปทำฮัจญ์ด้วย นะครับไปทำฮัจญ์กับพ่อสามีได้ครับ แม้ว่าจะทำบิดอะฮ์เราก็ไม่ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่เป็นบิดอะฮ์ชัดเจนแต่ก็ยังไม่ไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะที่บิดอะฮ์ที่ที่จะรุนแรงถ้าบิดอะฮ์ ใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็คือการมีหลักในการ บริโภคข้อมูลศาสนาที่มันคลาดเคลื่อนไปอย่างเช่นคนที่มีความเชื่อว่ากุรอานยังไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยฮะอันนี้คือเป็นบิดอะฮ์ใหญ่มาก แล้วก็บิดอะฮ์อาจจะ เราไม่สามารถปฏิบัติตามได้โดยสิ้นเชิงนะครับหรือคนเชื่อว่าซอฮาบะห์เป็นกาเฟรแบบนี้ฮะ ทั้งหมดเลยหรือว่าส่วนใหญ่อันนี้เป็นบิดอะฮ์ใหญ่มากไม่มีใครเคยทำมาก่อน และเป็นความเชื่อบิดอะฮ์ด้านความเชื่อมันส่งผลต่อเอ่อการปฏิบัติศาสนกิจของเราเนี่ยอย่างมากหะดีษที่เราจะรับเนี่ยรับจากซอฮาบะห์มา หากเรา เอ่อ ปฏิเสธซอฮาบะห์เหล่านี้หมายถึงว่าปฏิเสธหะดีษเนี่ยจำนวนมากคนไม่เอาอบูฮุเรเราะห์เงี้ยฮะ คำถามเราต้องรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่เอาอบูฮุเรเราะห์เนี่ยบิดอะห์ ไม่เอาอบูฮุเรเราะห์เพราะจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการให้คนเอาหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดูซอฮาบะห์ที่ถูกปฏิเสธอบูฮุเรเราะห์อย่างนี้ท่านหญิงไอชาแบบนี้ เนี่ยคือบิดอะห์ใหญ่ที่บุคคลเหล่านี้ถ้าเป็นบุคคลเหล่านี้เนี่ยน่าจะ น่าจะไม่ไม่ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้นะฮะหมายถึงว่า
หมายหมายถึง
อะไรนะครับ
พี่น้องชีอะห์เปล่าความเชื่อนะ
นั่นเป็นลักษณะนั้นนะครับใช่ ก็คนที่ไม่เอาลักษณะแบบนี้คือเขาไม่เอาเรื่องใหญ่ของศาสนาฮะ ไม่ใช่ว่าเรื่องปลีกย่อยอย่างเรื่องละหมาดยังไงจะกอดอกลักษณะไหนเรามองว่าเป็นบิดอะห์ อันนี้น่าจะเป็นบิดอะห์ที่ยังยังไม่เอ่อมันไม่มันเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะฮะ
ยังไม่ยังไม่เสียอากีดะห์
ยังไม่เสียอะกีดะห์อย่างเช่นการกุนูตอย่างเงี้ยฮะจริงๆกุนูตคือขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแหละ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะบิสมิลลาห์เสียงค่อยเสียงดังก็ อย่างที่บอกคืออุลามะเขามติเอกฉันท์ว่าจะค่อยดังเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดเลยแต่อันไหนจะดีกว่าเท่านั้นเอง นะครับ ก็ก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องของของบิดอะห์กันใหม่แล้วก็มองว่าเป็นประเด็นสำคัญที่เราอาจจะสามารถดาวะคุณพ่อตาเนี่ยก็ก็สามารถพ่ออะไรนะพ่อสามีสามารถจะดาวะเขาได้บางทีอัลลอฮ์อาจจะเปิดใจไปขอดุอาที่กาบะนะฮะแล้วก็ทำปฏิบัติดีกับท่านเนี่ยก็เชื่อว่าที่ฮารอมเนี่ยเขาอ่านบิสมิลลาห์ก็เสียงค่อยเขาทำหลายอย่างที่มันไม่ได้มีที่บ้านเรากระทำใช่ไหมฮะก็ ให้รักษาสัมพันธภาพเอาไว้นะฮะ มีคนในครอบครัวที่ค่อนข้างเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่หมายถึงตัวเองต้องถูก ค่อนข้างสุดโต่งไม่ฟังคนอื่นจะเรียกว่าสายเก่า จะเรียกตัวสายเก่าคือคนในครอบครัวคนนั้นจบการศึกษาระบบกอเนาะเราจะดะวะหรือทำให้เขาเข้าใจในเรื่องของการปิดหน้า เขาค่อนข้างต่อต้านการนิกาในวัยเรียนไม่เห็นด้วย ต่อต้านเรื่อง การเรียน ระบบสามัญคือหมายถึงต้องเรียนศาสนาต้องเรียนกีตาบจากโต๊ะครู และเคยพูดว่าการเรียนสามัญถือว่าฮารอม จะดะวะอย่างไรอ๋ออันดับแรกเลยนะฮะ เอ่ออยากจะ ยกตัวอย่างในสิ่งที่เราได้ยกตัวอย่างเอาไว้นะฮะว่าจริงๆแล้วพ่อแม่จะขนาดไหน คนในครอบครัวจะขนาดไหนเนี่ยอัลลอฮ์ยกเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือความเป็นไปได้ที่มันแย่ที่สุดกับครอบครัวหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือครอบครัวที่พ่อแม่เป็นมุชริกผู้ปฏิเสธศรัทธาแล้วบังคับขู่เข็นให้ลูกต้องปฏิเสธศรัทธา ซึ่งการชิริกหรือการปฏิเสธศรัทธาเนี่ยถือว่าเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดหมายถึงว่าพ่อแม่นอกจากเป็นคนเลวที่สุดแล้วยังใช้ให้ลูกเป็นคนเลวบังคับให้ลูกเป็นคนเลวที่สุดด้วย อัลลอฮ์สั่งว่าอย่าเชื่อฟังทั้งสอง แต่จงอยู่กับทั้งสองด้วยดีแม้ว่าเขาจะทำแบบนี้แม้ว่าเขาจะทำแบบนี้แม้ว่าพ่อแม่จะ คือแน่นอนว่าถ้าเลวน้อยกว่าการสั่งให้ตั้งภาคีเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องย่อมต้องทำความดีกับท่านทั้งสองอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นนี่คือมุมมองที่อิสลามเนี่ยให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ไม่สามารถจะตัดขาดได้เป็นอันขาดนะครับแต่กรณีที่ บางทีเนี่ยเราอาจจะ เอ่อไปกระทำกับบุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราเนี่ย หรือไปเชิญชวนท่านเนี่ยในสิ่งที่เราอาจจะยังเห็น เอ่อมีในสิ่งที่ท่านอาจจะมีสิทธิ์เห็นได้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ตรงกับของเขา แต่ผมแนะนำแบบนี้ฮะว่าให้เราทำในสิ่งที่เราเห็นตรงกันสิว่าเป็นความดี อะไรฮะ คือการที่เราไอ้สมมุติว่าพ่อแม่เนี่ยกลับมาจากข้างนอกหรือว่าพ่อแม่เราอาจจะไปกรีดยางมาเราเอาน้ำให้ท่านดื่มอย่างเงี้ยฮะ ไม่มีใครปฏิเสธว่าการเอาน้ำให้พ่อแม่ดื่มเนี่ยเป็นความดี ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไปบอกให้พ่อแม่ทำอะไรที่ท่านอาจจะยังไม่เห็นด้วยยังเห็นไม่ชัดเนี่ยสมมุติว่าเอ่อแต่งงานในวัยเรียนอะไรเงี้ยฮะเขาอาจจะยังไม่เห็นเห็นไม่ชัดหรือในบางที อาจจะเห็นคนละมุมกับที่เรามองก็ได้ เราจะทำยังไงฮะเอาสิ่งที่ให้เขาเนี่ยมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราได้ทำเนี่ย มาจากความจริงใจของเราหนึ่งนะฮะสองก็คือ แสดงตัวให้พ่อแม่เนี่ยเห็นว่าเรานั้นมีความรับผิดชอบหรือมีวุฒิภาวะที่เพียงพอแล้วในการตัดสินใจต่างๆในบางทีเราก็อาจจะต้องยุติธรรมกับผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะฮะว่าในบางครั้งเราไม่ทันที่จะทำให้ท่านทั้งสองหรือคนในครอบครัวเราเนี่ยเห็นว่าเราเป็นบุคคลที่มีวุฒิภาวะเพียงพอ เชื่อว่าพ่อแม่ที่เห็นว่าเออลูกมีความคิดเพียงพอแล้วเนี่ยเขาน่าที่จะยอมรับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ แต่เข้าใจว่าน่าที่จะยอมรับความคิดของเราระดับหนึ่งแต่บางทีเราอาจจะทำอะไรที่เป็นเด็กในบางเรื่อง อันนี้ไม่ได้ว่าผู้ถามนะแต่หมายถึงว่าเรามองเผื่อเอาไว้ว่าเออบางทีเราอาจจะทำอะไรที่เขาเห็นว่าเรายังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอแต่บางเรื่องเราก็อยากจะเคร่งครัดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้พ่อแม่เนี่ยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยที่เราทำเนี่ยมันคือจากวุฒิภาวะของเราหรือจากความไม่เข้าใจของเรากันแน่ นะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะจะมองเป็นภาพรวมแล้วกันนะฮะว่า ทำอย่างไรให้พิชิตใจพ่อแม่ให้ได้ นี่สำคัญ ก็น่าจะส่วนหนึ่งก็คือจากที่นำเสนอไปแล้วคือให้ท่านทั้งสองเนี่ยรู้สึกว่าเราหวังดีกับท่านจริงๆหนึ่งนะฮะความหวังดีเนี่ยให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่าเราหวังดีจริงๆสองคือให้ท่านเห็นว่าตัวเรานั้นมีวุฒิภาวะเพียงพอแล้วที่จะตัดสินใจทำอะไรได้ เรื่องอื่นๆด้วยเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยให้มากยิ่งขึ้นใน ในความเป็นเราเนี่ยให้พ่อแม่รับรับรับได้หรือว่าเห็นถึงวุฒิภาวะวุฒิภาวะของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเรื่องเอ่อความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนของผู้เป็นพ่อแม่เรื่องการแต่งงานในวัยเรียนหรือว่าการปิดหน้าหรือว่าการเอ่อต้องเรียนศาสนาอย่างเดียวเรียนสามัญเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยากจะให้มองว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเหมือนกันที่เราต้องหวังดีกับพ่อแม่นะฮะไม่หวังดีไม่ได้ พ่อแม่นี่น่าจะไม่ไม่ถึง หรือว่าคนในครอบครัวนะฮะไม่น่าจะถึงระดับของฟาโรห์หรือฟิรโอนนะขนาดฟาโรห์ฟิรโอนเนี่ยเราบอกอินนะฮูตอกอเขาละเมิด แต่เราก็สั่งให้นบีมูซานบีฮารูนไปพูดคำพูดที่ดีๆ หวังดีกับฟาโรห์ฟิรโอน หวังดีกับคนที่อาธรรมแบบนี้ฆ่าคนมาเท่าไหร่แล้วนะฮะ เรายังสั่งให้หวังดีนับภาษาอะไรกับคนในรอบรอบตัวของเราแน่นอนความผิดของเขาไม่น่าถึงขนาดนั้นความคาดเข้าใจคลาดเคลื่อนของเขาไม่น่าถึงขนาดนั้นดังนั้นเราจำเป็นต้องหนึ่งพูดดี ไม่มีทางอื่นพูดดีทำดี สองก็คือหวังดีด้วย ปรารถนาอยากที่จะให้ความดีเกิดขึ้นกับท่านจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นความดีที่ แคบๆอย่างเดียวอย่างเราบอกว่าเออความดีที่มันเรามองว่าเป็นเรื่องศาสนาที่มันกว้างนะฮะ อย่างเช่นการ ปฏิบัติดีคำพูดที่ดีกับท่านเนี่ยเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่มากเราไม่ค่อยพูดถึง วะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟินเนี่ยเป็นความดีไหมฮะ วะลาตันฮัรฮุมาที่เราบอกอย่ากล่าวกับทั้งสองด้วยคำพูดว่าเอ้ย จึจะอะไรนะฮะเป็นความไม่ดีทั้งสิ้นเลยเป็นบาปใหญ่นะฮะ คำกล่าวกับพ่อแม่อุฟฟินเนี่ยเป็นบาปใหญ่เราไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ เราก็ไปมองอย่างอื่นที่มันเป็น มันก็อาจจะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องพ่อแม่เรื่องครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับดังนั้นเนี่ยเอาใจใส่ในส่วนของความรู้สึกของผู้เป็นผู้บุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ย take care เขาให้ดี ให้เขาเห็นว่าเราหวังดีจริงๆเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเวลานำเสนออะไรไปเนี่ยเขาน่าจะรับได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเราเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่ เชื่อมั่นได้แล้วหรือว่าให้เขาท่านทั้งสองหรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยเห็นถึงวุฒิภาวะของเราพอสมควรแล้วนะครับ การเข้มงวดต่อผู้อื่นในสิ่งที่อัลเลาะห์ผ่อนปรนนั้นไม่ถูกต้องถามว่าที่โรงเรียนบังคับ ในการละหมาดสุนัตของนักเรียนสุนัต ทุกวักตูของการละหมาดแบบนี้สมควร <coughs> การเข้มงวด ที่โรงเรียนบังคับนะฮะโรงเรียนเขาบังคับบางทีเขาบังคับในสิ่งที่เป็นมูบาห์ด้วยซ้ำไปนี่เราก็ต้องปฏิบัติตามนะอันนี้เป็นกฎของโรงเรียน อันนี้คนละส่วนกันหมายถึงว่าที่เขาบังคับไม่ได้บอกว่าบังคับในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับไม่ใช่บังคับคือเขาฝึกเหมือนกับว่าเอาเรียนวิชาพละเขาบังคับให้วิ่งรอบสนามห้ารอบอย่างเงี้ยฮะบอกว่าบังคับสิ่งที่เป็นมูบาห์ได้ไหมอันนี้เป็นระบบของโรงเรียนเราต้องทำตามนะฮะเหมือนกันถ้าครูบอกว่าบังคับให้นักเรียนห้ามไปไหนก่อนต้องละหมาดสุนัตก่อนแล้วก็ละหมาด ไม่ไม่ถือว่าเป็นการเข้มงวดในสิ่งอันนี้เขาเรียกว่าการฝึกฝนมากกว่า การฝึกฝนในสิ่งที่คำถามดีมากนะฮะมันก็ทำให้เออ มันมีมุมแบบนี้อยู่เหมือนกันการฝึกฝนในสิ่งที่เป็นความดีเนี่ยขนาดฝึกฝนในสิ่งที่ไม่เป็นความดียังสามารถฝึกฝนได้เลย อย่างที่บอกนะฮะเอาให้ทำแบบฝึกหัดนี้ วิชาคณิตศาสตร์ให้ทำแบบเอ้ยครู ครูนี่อัลลอฮ์ใช้ไหมเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้สั่งให้ ให้ทำแบบนี้ซะหน่อยแบบนี้ไม่ใช่นะฮะแล้วนับภาษาอะไรกับสิ่งที่มันดีอยู่แล้วคือซุนนะห์เนี่ยครูก็ไม่ได้บอกว่านี่มันเป็นวาญิบนะฮะ ดังนั้นคือ สามารถที่จะวางระบบได้แต่เชื่อว่าครูก็ไม่ได้บังคับตลอดใช่ไหมฮะ แต่บังคับเพื่อให้เราติดเป็นนิสัยในการที่จะทำตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้ไม่มีคำถามเพิ่มเติมเวลาก็น่าจะพอนะฮะก็ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับมีอะไรที่ผิดพลาดบกพร่องก็ขอมาอัฟกับพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับก็ขอสิ้นสุดการพูดคุยไว้แต่เพียงเท่านี้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมสลาม